แล้วนี่เดี๋ยวหนูต้องกลับที่บ้านใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์กลับ
อืม มีอะไรครบหนึ่งอาทิตย์ส่งนิ้วมาให้พี่เอื้อมดูเนาะ
ได้ครับได้
พี่พี่เอื้อมก็จะได้แนะนำว่าหนูจะต้องดูแลแบบไหนนะคะ
อ๋อครับ
ห้ามแบบว่าเอามือไปกดไปบีบนะ
ครับผม
อืมตัดอย่างนี้
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
อันนี้ที่เล็บหนูเป็นอย่างนี้ก็เกิดจากการคือหนูอาจจะใส่รองเท้าแล้วโดนกดเล็บมันก็เลยช้ำ
อ๋อ
ขอขอ ขอครับขอครับขอไทเกอร์ ไปได้
เล็บยาวหนูก็คอยตัดออกเนาะ ลืมลืม เดี๋ยวคนดูดคลิป อืมคนดูดคนชอบดูดคลิปพี่เอื้อมไปทำ เว็บพนันบอล
อ๋อ
อือหือ พี่ก็เลยต้อง
ไปด้วยกันได้เหรอ
ก็พอเขาเห็นว่ามีคนดูไง
อ๋อ
พอแอดไปปุ๊บก็ มันจะขึ้นเลย
อ๋อครับ
นิดนึงนะลูก น้องอีฟต้องดูน้องหน่อยนะคะลูก นิดเดียวนะคะลูก
นี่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 ไทเกอร์ นี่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 
นิดนึง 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 โอเค เก่งมาก หืม ตัว ดู ลูก ออกมาแบบนี้เลย ออกมาแบบนี้เลย หนูโล่งไหม โล่งไหม
คิดว่า
เนี่ยออกมาอย่างนี้เลย หนูไม่ได้ทันได้ดูใช่ไหม
อะไรนะครับ
หนูหนูไม่ทันได้ดูใช่ไหมเมื่อกี้
ครับผมไม่ดูครับ
อ่ะโล่งไหม
โอ้โล่งเลยครับ
อืม ทีนี้หนูก็คอยไปดึงเนื้อเอานะลูกนะ อืม หนัง ถ้าหนูมีหนังแห้งๆอย่างนี้หนูตัดออกนะ อย่าปล่อยให้เนื้อมันแข็ง
ครับอืม
ดูดิ
ตรงไหน
นี่
โอ้
ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม
หนึ่งอาทิตย์นะ